สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบื่อนสกุลสกุลดีๆตระหงกสู่ซองปานิสาวลาวเมื่อนี้ยเราก็จะพาสกุลออกไฮออกน้กันไม่ใหญ่นี่สบายดีกล้องเนี่ยแม่สบายดีพาลานไปเมื่อน้าเนาะตอนนี้ยเราก็จะพาไปนาฟาร์นีเปิดสตล์น้ำ ีนมะหะนานแล้วพนะอมีนอ้องเทียงวันนี้คนอยู่เทียงได้เทียงนะ่าก็อีกกี่พอกี่ไพ่ด้เทียงของเราพอมีนอ้นองน้องตอนนี้เราก็ับพาทุกคนลงไปเอาผักเนกมะฮะ วียกเดิ่างนี <c oughs> อุปกรณ์ที่เราสิเก็บผักนะกะตาอ,อันนี้เราคูดไว้แล้วเนาะไม่ทับไม่หญ่พูดไว้แล้วกะนน้องพอไม่น้องเขาก็เสียเอาขึ้น น้อน,นี่เขาก็คุดแล้วแล้วพอมาพี่น้องมาเนี่เขาก็จะเอาขึ้นไปส่งมาเนี่ยไปเอาหอยืนอรอก็ได้ลมแหง้งเนาะพี่น้องก็เลยอาสาดขังไว้บ่อดังพื้นดังไพ่กับนบ้างเนี่ยเหตดลมแห้งกระแหง้งฝนไม่ได้ตกแต่กับลมฝนตกผิดยามฝนตกเดือนห่านเนาะพี่น้อง เห็ดละ n g เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งคมเออเห็ดพิงดพ่งหงวานกิจกรรมอยู่น้าน <laughs> ออกมาแล้วก็เห็ดเลียกอยู่หน้ามานเลยวเอากระดายแดงนำมาจะมีดอกจุก โอ้กำลังน่พี่น้องมึงมีหัวโอ้ใช่ใส่ใค่ตัวนี้ใช้ถ้วยถ้วยใส่พี่ชาแน่จะเด็ดน้ำแล้วก็อ๋อเห็ดอยู่คอนมันเป็นยังหนอมมันดื้เปื้อนพี่น้องมันกินขี้ดินแล้วน้ำที่สองมาด ตังแล้วแหละฝึกกระชิบแตามักพริกเนาะพี่น้องนี่กระตือมกพริกที่เก็บขึ้นมาเนาะพี่น้องไม่ใส่น้ำขมบ่ไม่ได้มีจะนางเลย กาแล้วขนาดจองอ้วนมันน้ำทิบปลานะก็จนแกงเลยก็<ใ>จ,จนกินจะไปเด็ดอัญญอนมะขามทางนอกข้างก็ได้ไฟตู่นะไฟตูฟต่อึด <laughs> ใส่ลายนัวลายใส่ลายแชบลายกระเละกระเละกระตุ้งให้กกระตุ้งทาซีมบนีฟพ่อแม่พท่น้องทาเบงซีมือเ่นสีเข้มหรือจีจางสีแซบหรือ แกงกระตุกเข้าน้องพแม่พี่น้องนี่ซุปแล้วแกงเห็ดกได้แซ่บบ่แม่อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บอร่อยสิแต่งคือตักปัดไม่ตักปัดเดียวเลยเห็ดก็พอแต่แกงบาทเดียวตอนนี้ก็ตักเฉยๆเลยน้องพรมพี่น้องอาหารบ้านน้องพรมพี่น้อง หับประทานอาหารเที 10, ่ยงนำกันมื้อนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงแหละสิบสองโมงแหละเมนูเขาก็ไม่แต่เฮ็ดกับเฮ็ดน้องอชาวบ้าน นั่งแบบเท่ๆันตีนเลยน้องพี่น uh <mythology> ้องแทบๆบเดิมกินข้าวเขียงเด้อเพ้องนี่แบบพี่น้องกินข้าวแล้วเขาก็ลงเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะงัวก่อยากกินน้ำงัวก่หยาดซี กระจุ๊บใเพียงจำนีถ้าปนีว่าพิพผดาดคำาดใดขอโทดขอัยนำลายลายเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส่งปนีเศร้าเราตะเตยกำลังใจเหตุคลิปใหม่ต่อๆไปสวัสดี